ก็ถือว่าได้ฮอดอีกขั้นหนึงค่ะ แต่ว่าหนูก็บ่ได้หวังอีหยังหลายเด้แต่ทุกอย่างมันก็มาของมันเอง
มันก็ดีแหละอีหลา
ดีค่ะดี
ถ้าเขาหวังเกินไป ถ้าเราไม่ถึงเป้าหมายเรา มันจะทำให้เราที่แบบเสียใจ
แมนแมน
ทุกอย่างมันต้องใช้เวลาใช่ไหมพ่อ
ใช่
แม่นลูกแม่น
คือพ่อก็สิหูเนาะหูว่าแอนแบบว่าเป็นจังไดอิหยังมาจังไดมาก่อนเออจน
อันนั้นคือ
กะแมนกะจนมาฮอดมื้อนี้แหม
วิถีชีวิตหมอลำพ่อแม่ลูกมันไม่ได้แตกต่างกันเองนะคะ
ค่ะ แมนแมนค่ะ มันก็เล่น นั่นล่ะพ่อก็สิแบบเห็นว่าวิวัฒนาการคืออหย่าง
ท่านางหนู
แต่ถามว่าเถอะพ่อน่ะ
อ่า
เข้าใจความรู้สึกของหนูแล้วก็หนูสู้ชีวิตมากถือว่าหนูเก่งมากเลย
อ่า ก็คือก็เคยอั่น แบบว่านอนรถบัสกันอย่างคือเฮาหมอลำ
เอาก็คือ
แม่
คือกันเหมือน
ก็ไป
กัน
กัน
ด้วยกันนะน้องแอน
ก็คือกัน
อ่าใช่ไหมกับพ่อ
เนาะ
แมน
อาบน้ำกินข้าวยังมือเศร้าน้องแอน
ตอนนั้น อ่า
แมน
เสียนต้มเอิกอาบจังสีคือกันแม่นบ่
ล้ำสวดแกงแล้วใช่
แมนค่ะ
เออกลัวสิผ่านมาได้
อาบน้ำกินข้าวล้ำแกงแล้วพ่อกับปูสาดกินข้าวน้องแอ
อ่า
อ่านบ่ท่านดอก
นเนาะในช่วงนั้น
อ่านคอมเมนต์บ่ท่านพี่น้อง
รับแจ้งแต่ว่าบ่
โอ้ย
ขอท่านอภัยหลายๆครับ
อาบน้ำ
อาบที่ว่าเป็นน้องแน่น
เนี่ย
มีแต่คนให้กำลังใจ
เหรอ
น้าวไปในกระอาบได้หมอลำเพราะว่
แม่
ตอบมาแล้วครับ
เอาเตี๋ย
าเฮาเขาเอิ่นว่าอีหยังมันนั่น
ขายโรตีวันนิวแน่ขอบคุณครับ
มันส่วนรวมเนาะพอเนาะ
เนี่ย
อืม
เอาพี่แจ๊คเอาไว้ใส่
อืม
ส่วนเสียนั่นนะเนาะ
บ่ต้องหาก็ได้เด้
นี่ไง
เอานี่แหละ
หาเนื้อหาเซ็ตตัวได้ไหมลูก
เขาเอิ้นว่าบ่ง่ายส่วนสิ ปาด
หาจังไหน
ไม่หยัง
คุณเนี่ย
ต้องหาใครถึงได้บ่
ลองมึงแล้ว บ่หาจังไหนเนาะ
ล่าสุดพี่แจ็กกี้ถึงหายบ้านคือบ่แต่งกันหาผ้าขาวส่วนพี่นางกินว่าซั่น
เนี่ย ตอนนี้นะครับน้องแจ็คกำลังหาผ้าขาว
โอ้
เจ้า
คำสั่งจากหัวหน้านะครับ
เจ้าอย่าจื้อบัดนี้เจ้าอย่าจื้อ
ต้องทำนะครับ ต้องท
อันนี้
เขียนด้วยกันเขียนด้วยกัน
ำอาหารน้องแอนนะครับ
เตรียมกับพี่
อ๋อพี่แอนอะร้องได้เพลงนี้อะแต่แกร้องไม่ได้
ตอนนี้ให้
อ๋อแค่นั้นพี่บอย
เดี๋ยวให้พี่แอนพักผ่อนก่อนนะครับ
นั่นก็มีเพลงกัน นั่นก็มีเพลงห้องบ่ได้อยู่เด้มื้อนี้
โอเคค่ะ
น้องแอนท่านได้กินเขา
เพราะนั่นหยังสู้กินมื้อนี้
ครับเดี๋ยวให้พี่แอนกินข้าวก่อนครับพี่น้องนะครับ
เอาต้มจืด
พูดนะกับเขา เพื่อนนั่นจัดมาให้แล้ว
อ่า
พ่อแม่แนวกินเนี่ยได้เด้อนี่
กินอาหารอ่อนๆก่อน
แนวกินลองมา
กินอาหารอ่อนๆก่อน
อย่างอาหารอร่อย
เออ
นี่ไงต้มจืด
จะมากินน้ำข่อยแน่
ต้มจืด
ต้มจืดผัดกะเพรา
เอากินน้ำเขา
อ่อนละติพี่นี่
ไข่เจียวนะครับ
อาหารอ่อนได้กิน
มีอาหารหลังเข้ากระไดไข่เจียวนี่
ได้กิน
แม่แม่
ละ
เออ
มาตอนนี้กิน
นะผัดกะเพรา
บัดนี้อย่าให้เพิ่นได้บอกเด้อพี่แจ็คเพิ่นสิให้
เขากินได้
อย่าให้เพิ่นได้บอกกันแต่งผ้าขาวนะเพิ่นสิให้คือแบบแต่งเลยเห็นบ่ถือให้แล้ว
บ่ปาก อยากไปให้อยู่แต่ว่าถ้ากินมื้อแรงตอนนี้กินอันนี้ซะก่อน
อืม
อืม
อ่า
ปลาทอดก็เตรียมไว้แล้วเอาเพิ่ม
อืม
อืม
กับซับแซ่ตู้เย็นไว้แล้วเวลากินมันจะได้กรอบ
น้องแห้งครับ
อ่า
ยำดับกรอบกรอบกรอบ
แม่ข่อยอยากสิ
อยู่กับแอนอ
โลด
มาได้มื้อนี้แม่ข่อยอยากสิมาได้
รดีครับตอนนี้หมอลำใจเกินร้อยนะครับ
อ่ะ
เออนั่นแหละ
เอาเบิร์
วิธีคำนวณใช่ไหมลูก
ครับใจเกินร้อยทุกคนนะครับ
แม่ค่ะที่ซ้ำสูงเนี่ยค่ะ
ซ้ำสูง
กะมันกับไปมันมาไก่เลย
พลังเอบี ซอน่ารักมาก
อืม
ไม่งั้นแต่ถาม
ขอบคุณครับ
เสร็จทั้งวันยังไง
แล้วว่า
โอ้แสดงว่ามื้อนี้ผู้ใหญ่เพิ่นสิมาเว้ากันแม่นบ่นี่
คุณครูรับเป็น
พอละไป
<laughs>
แม่ก็อยากมาเบิ้งมาเบิ้งอ่ะ
อันเดแม่
เพิ่นมาให้กำลังใจลูกสาวเรา
เออ
เอา
เฮ้ย
ก็เพิ่นบอกว่าแม่สิมา
เฮ้ย แจ็ค
ว่าได้นี่คือปรับได้นี่
บอย
ถึงลงโทษได้นี่ว่าได้นี่
กินได้บ่
ไป
เว้าหยอก
ว่าจะ
เอาพี่ครับพี่น้อง
เนาะ
กินได้บ่
ครับ ให้พี่แอนของเรากินเขาวก่อนเด้
ฮะ
อเป็นกำลังใจครับพี่น้อง
กินปะ
อืม
ครับ ตอนเย็นเจอกันนะครับ
นี่ล่ะวิถีชีวิตหมอลำพี่น้องกินง่ายอยู่ง่าย
เดี๋ยว